เรียนคณะกรรมการนิเทศ คณะดำเนินงาน ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานที่สัมฤทธิ์ผลตามมาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ดังนี้ 1.1 ผลการพัฒนาผู้เรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ ตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว ในปีการศึกษา 2563 คุณภาพของผู้เรียนที่มารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย จำนวน 223 คน พบว่าอยู่ในระดับคุณภาพ 5 ยอดเยี่ยม จำนวน 218 คน คิดเป็นร้อยละ 97.76 รองลงมาคือ ระดับคุณภาพ 4 ดีเลิศ จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 2.24 และจากการให้บริการอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลการแข่งขันสเปเชียลโอลิมปิกชิงแชมป์ประเทศไทยแบบเวอร์ชวลเสมือนจริง ประจำปี 2563 และมีความพร้อม สามารถเข้าสู่บริการส่งต่อการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ในโรงเรียนเฉพาะความพิการ และโรงเรียนเรียนรวม อีกทั้งมีความพร้อมในการดำเนินชีวิตในสังคม สามารถประกอบอาชีพได้ด้วยตนเอง 1.2 คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีพฤติกรรมเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด โดยไม่ขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีงาม แสดงออกถึงความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณี รวมทั้งภูมิปัญญาไทย จากการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันสงกรานต์ กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันไหว้ครู เป็นต้น จากการพัฒนาทั้งทางด้านวิชาการ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งผลให้มีผลการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ที่มารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 223 คน พบว่าอยู่ในระดับคุณภาพ 5 ยอดเยี่ยม จำนวน 138 คน คิดเป็นร้อยละ 88 รองลงมาอยู่ในระดับคุณภาพ 4 ดีเลิศ จำนวน 77 คน คิดเป็นร้อยละ 34.53 ระดับคุณภาพ 3 ดี จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 2.24 และระดับคุณภาพ 2 ปานกลาง จำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 1.35 จากการทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ในการมุ่งพัฒนาศักยภาพของเด็กพิการแบบองค์รวม ทำให้เด็กพิการสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข